สวัสดีค่ะมาเจอกับหนูอีกแล้วนะคะที่ร้านแตงโมคาร์ค่ะบอกเลยว่าวันนี้นะคะรถเข้าใหม่ประจำวันนะคะประจำสัปดาห์นี้เลยเนาะก่อนปิดเดือนมีนาคมนี้นะคะรถเข้าใหม่คันนี้ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถขนาดใหญ่นะคะหรือว่า segment ใหญ่เนาะวันนี้นะคะนุ้ยเอามาให้ลูกค้าดูรถสไตล์ผู้บริหารนะคะบอกเลยว่านั่งสบายนะคะขับสนุกแล้วก็ช่วงล่างดีแน่นอนค่ะนะคะเริ่มแรกเลยสำหรับคันนี้นะคะเจ้า Honda Accord นะคะตัว สองจุดสี่ เนาะคันนี้มี Navigator ให้ลูกค้าครบเรียบร้อยค่ะนะคะ OPtion ครบทุกอย่างเลยอ่ะมาดูนะคะสำหรับคันนี้ของเราเป็นสี silver นั่นเองนะคะกระจังหน้าของเขานะคะก็จะมาหน้าสไตล์แบบนี้เลยเนาะไฟนะคะมาพร้อมกับไฟ daylight ให้แล้วไฟตัดหมอกมาให้ครบทุกอย่างค่ะนะคะมาดูด้านข้างหน่อยมาถึงแม็กค่ะสำหรับคันนี้นะคะแม็กของศูนย์เลยนะคะแล้วก็ยางใหม่ปี ยี่สิบสาม นะคะเป็นโอตานิเลยนะยางยี่ห้อโอตานิเลยนะคะก็คือเป็นยางดีเนาะรถสไตล์ผู้บริหารเราจะต้องแบบนุ่มขับดีขับสนุกขับสบายนะคะก็ต้องใช้ยางโอตานินี่เลยนะคะอ่ามี keyless กุญแจให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้ความหรูหราของเขาก็คือจะตัดโครเมียม นะคะนั่นเองเนาะอ่ะมาดูภายในกันเลยค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเบาะนะคะที่เป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะนี่ เป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าแบบนี้นะคะสามารถปรับได้ไฟฟ้าเลยเนาะนะคะทั้งคู่หน้าเลยด้านซ้ายและด้านขวาตัวนี้นะคะตัดขอบลายไม้ค่ะที่เป็นลายไม้สีแบล็คนั่นเองนะคะหรือว่าสีดำเลยเนาะ หน้าจอก็จะมีเป็นหน้าจอของศูนย์เลยค่ะแล้วก็มี navigator ให้ลูกค้าครบ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะมี paddle shift ทุกอย่างครบจริงๆลูกค้า คือเอาไปคันนี้ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วครบจริงๆครบทุกอย่างนะคะอ่ะมาตรงนี้ก่อนเลยพอมาดูด้านหลังนะคะตัวนี้นะ ก็จะมีการปรับในส่วนของเอ่อม่านนะคะม่านบังแดดให้นะคะด้านข้างและด้านหลังนะคะนั่งสบายมากๆเลยก็จะมีแอร์หลังให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ไม่ไม่ร้อนนะคะนั่งข้างหลังถือว่าไม่ร้อนเลยเนาะอ่ะมาดูด้านท้ายกันหน่อยค่ะสำหรับด้านท้ายของน้องก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะนี่ อ่ามาดูค่ะ ตัวนี้มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะคะมีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้ว นี่ ขออนุญาตเปิดนะคะด้วยรีโมทเนาะสามารถ control ได้ด้วยรีโมทเลยมาดูห้องเก็บสัมภาระค่ะลูกค้านี่ นะคะกว้างจริงๆและนี่ค่ะยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่ครบแล้วก็เครื่องมือลูกค้าดูนะ ชุดถอดล้อชุดลากจูงนะคะหรือไขน็อตต่างๆนะมีให้ครบแม่แรงเครื่องมืออยู่ฝั่งนี้นะครบทุกอย่างเลยค่ะนะคะใครที่กำลังมองหารถ segment ใหญ่นะคะสไตล์รถครอบครัวหรือว่ารถสไตล์ที่นั่งกันเยอะๆนะคะแล้วก็ช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นคันนี้ต้องไม่พลาดค่ะนะคะสำหรับ Honda Accord นะคะเครื่อง สองจุดสี่ ตัวนี้มี Navigator ครบจริงๆคันนี้ปี สองพันสิบหก มากับราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรีบเลยค่ะใครสนใจรีบนะคะ อ่ะ นี่ มาดูต่อกันเลยค่ะนี่โฉมคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันค่ะสำหรับรถ Honda Accord คันนี้เครื่อง สองจุดสี่ นะคะตัว Navigator นั่นเองเนาะราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทลูกค้าขาขับสนุกขับสบายช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นแน่นอนกล้ารับประกันและการันตีค่ะรถการันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะไม่มีตัดต่อชัสซีแน่นอนซื้อรถให้สบายใจซื้อรถที่ร้านแตงโมคาร์นะคะเราการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่าไม่มีกอไม้ไม่มีตัดต่อไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะคันนี้อ่ะผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทใครสนใจรีบติดต่อนุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ